เจาะลูกหนังพาไปพรีวิวศึกใหญ่ของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนัดกลางสัปดาห์กันครับ คืนนี้ลงสนามรอบดึกครับตีสองสี่สิบห้า เอซีมิลานเปิดบ้านเจอนาโปลี เอซีมิลานเป็นทีมใหญ่ก็จริงแต่ว่าฟอร์มปีนี้ไม่ได้ใหญ่ตามไปด้วยนะครับ อันดับก่อนเล่นเกมนี้ลงมาอยู่ที่ แปด ของตาราง ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามีเกมตกค้างหนึ่งเกมครับ โปรแกรมนัดล่าสุดที่จะต้องไปเยือนโบโลญญาเมื่อวันเสาร์ถูกเลื่อนออกไปเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องน้ำท่วม ฟอร์มก่อนหน้านี้ดูดีขึ้นมาหน่อยนึงครับ ชนะมา สอง เกมติดจากการเล่นในบ้านครับ เป็นเกมลีกที่เฉือนอูดิเนเซ่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกครับ เปิดบ้านเอาชนะคลับบรูซมาได้ สามต่อหนึ่ง ตัวเจ็บปัจจุบันคือเบนัสแซกับฟลอเรนซี่ครับ แล้วก็บวกตัวติดโทษแบนเป็นตัวสำคัญสองตัวทั้งเตโอแอนองเดสแล้วก็ทีนี่ไรเดอร์สด้วย คืนนี้ประตูจะใช้เป็นไมค์เมยองครับแผงหลังมีแบ็คเป็นเอเมอร์สันรอยัลกับตารัชชาโนส่วนคู่เซนเตอร์จะเป็นฟิคโยโทมริจับคู่กับสตราฮินยาพาฟโลวิชในแดนกลางครับจะส่งยุสซุฟโฟฟนาจับคู่กับรูเบลอฟสตาชิกตัวรุกจะใช้เป็นพวกซามูเอลชุกบูเอเซ่ครับคริสเตียนพูริสิตแล้วก็ราฟาเอลเลอาหรือไม่ก็จะเป็นโนอาโอคาฟอร์ศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นอัลบาโรโมราต้าครับจะเจอทางนาโปลีซึ่งปัจจุบันนำเป็นจ่าฝูงอยู่โดยก่อนเตะเกมนี้มีแต้มนำอันดับสองอินเตอร์มิลานอยู่ถึงสี่คะแนนนะครับแล้วก็ฟอร์มหลังถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับชนะแปดจากเก้านัดในทุกรายการฟอร์มนัดล่าสุดเปิดบ้านเบียดเอาชนะเลเช่ไปได้บุดบิด หนึ่งศูนย์ ตัวเจ็บหลักๆมีแค่สตานิสลาฟโลวอตกามิดฟิลด์ตัวหลักแค่รายเดียวเท่านั้นเองนะครับประตูจะใช้เป็นอเล็กซ์เมเลตแล้วก็มีแบ็กสองข้างเป็นโจนี่ดิโรเรนโซกับเลโอนาร์โดสปินาโซล่าครับคู่เซนเตอร์เป็นอาเมียรอมานีจับคู่กับอเลสซานโดบอนจอโนส่วนแดนกลางครับองเดรองกิซ่าสกอตแม็กโทมิเนแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสของบิลลี่กิลมอร์ได้สอดแทรกลงตัวจริงด้วยตัวรุกจะใช้มาเตโอโปลิตาโนครับควิชาคอลัสเคเลียแล้วก็หน้าเป้าโรเมลูลูกากูภาพรวมแล้วฝั่งเอซีมิลานมีจุดได้เปรียบก็คือเรื่องของความฟิตนะครับสุดสัปดาห์ไม่ได้ลงสนามบวกกับความเป็นเจ้าบ้านด้วยแต่ว่านาโปลีกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มฟอร์มโดยรวมถือว่านาโปลีดีกว่าเยอะครับบวกกับเกมรับที่แข็งแกร่งมากๆไว้ใจได้ครับตั้งแต่เปิดลีกมาเสียไปแค่ห้าประตูเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นคู่นี้มองไปถึงทีมเยือนครับนาโปลีซื้อเกมรับได้เลยจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแล้วก็บางทียิงแค่ประตูเดียวนั่นดีพอที่จะทำให้นาโปลีเก็บชัยชนะได้ครับคู่นี้เลือกทีมเยือนนาโปลีครับ